หน้าพะเนียดนะครับ สองกุกซ้อนนะครับเสียงเล็กครับ เจ้าเก้าครับกรนี้ต่อต้นไม้นะครับ เสียงเล็กครับ เสียงเล็กครับดุครับตัวนี้นกเจ้าถิ่นดุนะครับเสียงเล็ก เจ้าเก้านะครับ กรนี้ต่อต้นไม้นะครับ หน้าพะเนียดนะครับ หน้ากรทางทิศใต้นะครับ
มาเร็วเทียมเร็ว อร่อยที่สุด
หน้าอยู่หน้าจานแล้วแม็กวะ
งามไร
อยู่หน้าน่ะ กกงกอยู่หน้าน่ะอยู่กรพักอยู่
จานนี้มันหย่ำ
ตัวนี้ส่งกันนะ เดี๋ยวลองพอแล้วนี่พองามว่ะ มีเสียนไอเสียนสอเนี่ยว่ะมีว่ะ
หางขาวเหรอ
หางขาวหนึ่งเส้นครับแต่แต่ขาวครึ่งเดียว <laughs> เจ้าบัวขาวนะครับนี่เจ้าบัวขาว ครับเจ้าบัวขาวใครสนใจแบ่งได้นะครับราคากันเองครับ
แบบเลย
<laughs> ถามอาจารย์แม็กได้ครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นรุ่นไอ้ก้าวต่อนะครับ <laughs> อยู่หน้าพะเนียดนะครับ
มันแถมซื้อเจ๊แต่เห็น
<laughs>
ได้ละได้ละ
เสียงกลางครับตัวนี้เสียงกลาง ตัวนี้ดูครับใช้เวลามันสิบนาทีครับสิบนาที เหยียบแล้วครับ นะครับ หางมีประมาณสิบสอง เก้าก็ยังเฝ้าอยู่
โอ้แม่ดุขนาดเนาะ
เออตัวนี้นกเจ้าถิ่นนะนะ
สองกุ๊กอ่ะ
สกุซอน
เห็นก้นรอมาฮะ
อืม นี่ไอ้บัวขาวไอ้บัวขาว เดี๋ยวรอลุ้นไอ้เก้าครับอยู่หน้าพระเนียด สองกุกซอนนะครับ อยู่หน้าพระเนียดครับรอลุ้นครับ ดุนะครับนกตัวนี้ดุ แต่ยังเหนียวอยู่ยังไม่โดดนะครับ ยังเฝ้าอยู่หาที่โดดอยู่ครับ หาที่จังหวะที่จะเข้าตี ไอ้เก้าครับนี่ครับ เช้านี้ อาจารย์แม็กได้สองแต้มแล้วครับ สองแต้มครับผลงานของเจ้าบัวขาวครับเนี่ยครับ
ไฟเบาๆ
เจ้าเก้าลังได้หนึ่งแต้มอยู่ครับตามหลังหนึ่งแต้มเดี๋ยวรอลุ้นตัวนี้ครับ รอลุ้นครับต่อต้นนะครับเสียงเล็ก สองกุกซอน นกตัวนี้เหนียวครับนกเจ้าถิ่น มีผลงานเจ้าเก้า รออีกหนึ่งแต้มครับเสียงเล็กครับ
แค่นี้มันใบนี่มันหน่อยหรือใบนอน
อืม
อยู่เนี่ย แต่งอยู่นี่ แล้วเข้าไหนเข้าปูนไหนเข้าปูนไหน
ไอ้เสาในเสาตัวกลางน่ะ
ฮะ
เออเสาตัวกลางเนี่ยเนี่ยโดโดเนี่ย
เสาที่ไหนที่มีสายไฟนะที่มีไฟนะ
เออ เออเสาซุดท่านน่ะ พอดีลมมาจานมันปึง พลาดไปแล้ว อยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ อยู่ก่อนพักอ่ะ
ไม่มีเดียวข้างเดียวเลยอ่ะ
ทิศใต้ รอลุ้นครับแต้มที่สองของเจ้าเก้าครับ นะสวกนะเนี่ย
อืม
แต่ว่าเหนียวนกเหนียว มันตึงมาหนีมันตึงมาหนีไอ้เก้า
อดแล้วกัน
มันไม่ยอมหนีไอ้เก้า เดี๋ยว เสียงเล็ก อยู่หน้าจานนั่นเลยอะสักคืบเดียวนั่นนะ
มันออกจากวิทย์ก็มีเลยอ่ะ
อืม
ถ้าสูบอย่างเงี้ยได้
นกหนีมาเนี่ย นกตัวนั้นหนีมาเนี่ยเขาพ่นยา
เนี่ย แต่แต่ไม่นี่ไม่ได้ละเนาะ
อืม เราไปใส่นะของเสาเนี่ย ของเสาเนี่ย
นอกนะ
เออ ในตอนในตัวเดียวนะ จุขนาดอะ
แล้วผมใส่ต้นไหนเนี่ย
จ้ะ
ปุ่นนะ
อ๋อ
ไหน
มันอยู่นอกแค่ไหนนอกอ่ะ
นี่นะต้นเนี่ย
เออต้นนอกนี่กะ มันอยู่บนหลังคานี่นกอ่ะ อยู่ปืนว่ะ
ฮะ
<laughs> บินลงหลุม <laughs> บินลงหลุมมานะ
ไม่ได้กับปื้มนะ
หาที่ขึ้นอยู่
ก้อนหลุมมันเนี่ย
มันอยู่หลุมพะเนียดนะ หาที่ขึ้นอยู่ ผ่านไปหกนาทีแล้ว ถือว่าเหนียวอยู่ เอาพ่นยาห่างอยู่ก้า
นี่นี่
ก็
เนี่ยเนี่ย เนี่ยต้นลำไยต้นเนี้ยบ้านหลังเนี้ย
อืม
ฟังเสียงแบบนี้
น่ะขึ้นทางบนผมละ ขึ้นไปอยู่ทางบนผมละ เนาะคู่ใส่เก้านะ
ย่ำไงเนี่ยนะแม่ละแม่ละมาละมาละ
ไม่น่าเลยอ่ะ
มาละมาละ
มานะ
เดี๋ยวมันจึงลืม
โดดไปโดดมาแล้วมันต้องหนีแล้ว มันต้องหนีไอ้เก้า ตอดท่านละ เสียงเล็กเสียงเล็ก
ได้ ตอบ